ค่ะสำหรับโครงการ Softh Festival นะคะ สารพันสรรศิลป์เป็นโครงการที่เป็นเทศกาลทางศิลปวัฒนธรรม ปิดท้ายตัวโครงการอัตลักษณ์ชุมชน Soft Power ภายใต้ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของสำนักศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามค่ะ ตัวงานนี้ค่ะ เรามุ่งหวังที่จะให้ นักบริการวิชาการของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามทุกคนได้นำผลงานการทำงานทางด้านศิลปวัฒนธรรมตาม ห้า เอฟ ที่จะขับเคลื่อน Soft Power นะคะ สำหรับงาน Softh Festival นะคะ เราก็ได้เห็นพลังของการขับเคลื่อนในระดับจังหวัดที่ทางสำนักศิลปะและวัฒนธรรมได้เข้าไปร่วมคิดและร่วมทำกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ในลักษณะของการบันทึกลงนามตกลงความร่วมมือกันหรือว่า เอ็ม โอ ยู ร่วมกันคิดโครงการตั้งแต่แรกกำหนดวันแล้วก็กำหนดตัวกิจกรรมต่างๆ จึงทำให้ตัวงานมีความน่าสนใจมีความหลากหลาย รวมถึงมีผู้คนในจังหวัดพิษณุโลกให้ความสำคัญจำนวนมากๆค่ะ
นี่แหละครับ ซอฟต์พาวเวอร์ที่ไม่ใช่แค่ดูแต่ยังสัมผัสได้จริง กับโครงการส่งเสริมศักยภาพชุมชนซอฟต์พาวเวอร์บนฐานอัตลักษณ์ศิลปะและวัฒนธรรมท้องถิ่น ของสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม และเรายังมีโครงการอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับศิลปะและวัฒนธรรมท้องถิ่นให้ท่านติดตามได้อีกที่นี่ครับ